เฮ็ดอ้อยมาโดนไป
โอ้ย แต่ก่อนก็เฮ็ดหลาย เทิงเช่าเทิงไร่เจ้าของ เฮ็ดมาหลายปีอยู่ค่ะ
ปกติแล้วเผาบ่ครับ
ปีใดเราเช่าไร่หลายเฮ็ดหลายเราก็เผาให้มันทันเวลาค่ะ
รวมกันแล้วก็สิเป็น10ไร่อยู่ดอกจ้ะ
แบบทุกปีเผาบ่
บ่เผาจ้ะ
บ่เผานี่คือเฮ็ดจั่งใดตัดเอง
ตัดเองสางเอง ค่ะจ้างแต่รถมาแก่ไปขาย
แม่เคยได้ยินบ่ว่าการเผาอ้อยมันเฮ็ดให้เกิดปัญหาฝุ่นพวก PM 2.5
เคยจ้ะเคย แม่ก็บ่ชอบคือกัน มันปลิวเข้าไปเต็มเรือนเราเลย เราก็เลยบ่ชอบปานใด บ่อยากเผา
มีลงใส่บ้านดำเบิดพู้นล่ะ <laughs> มันก็ได้แต่บ่นกันไปนิดนิดหน่อยหน่อยมัน ก็ เบิดหน้ามันแล้วมันก็หายไป เขาเจ้าก็ทนอยู่กับฝุ่นที่มันปลิวไปปลิวลงใส่ เรือนใส่หยังไป
ช่วงแรกจะบ่มีการเผา ถ้าเผา โรงงานเขาจะบ่ค่อยรับซื้อ ถ้าซื้อแบบนี้ก็โกงราคาที่สุด สมัยแต่กี้แนวอ้อยคนยังบ่หลายแรงงานก็หาง่าย แล้วก็ ราคา ก็พอฟัง บ่คือสมัยนี้เดะเดี๋ยวนี้นี่ ถ้าผู้ใดเฮ็ดอ้อยสด พอบอกตามตรงคือต้นทุนมันสูง
ต้นทุนก็ ซื้อพันธุ์อ้อยแล้วก็จ้างรถไปไถไปร่องให้ แต่ว่าเอาอ้อยไปลงเอาเอง เอาอ้อยไปลงเองกบเองสูบน้ำใส่เองทุกอย่างจ้ะ ค่าจ้างไถเพิ่นก็ จ้างไถจ้างร่องจ้างไถ300ต่อไร่ แต่จ้างร่องเขาเอา600ค่าปุ๋ยเฮานี่ ถ้า10ไร่เฮาก็สิตีใส่ว่า ประมาณ15ถุง ปุ๋ยอีแตนนี่ก็ ที่ตอนแม่เฮ็ด มันก็สิ500 500 520อันนี้แหละจ้ะ
สอบละ500
ค่าแรงของเจ้าของก็บ่รู้บ่ได้คิดเนาะคิดตั้งแต่คนงานที่ว่าจ้างมาให้เป็นมัดมัดละ10ลำ
ครับผม
มัดละ3บาท เพิ่นก็สิได้อยู่มื้อละ 100มัด
ต่อคนหนึ่ง
ต่อคนหนึ่ง
ก็ประมาณ300
จ้ะ
ปีแรกที่พ่อกลับมาเฮ็ดที่ว่าเฮ็ด10ไร่เนี่ย พ่อบ่เผา เฮ็ดอ้อยสดทั้งหมด เงินสดในมือ50,000จักหมดไปได้จั่งใด แล้วบัดทีนี้50,000นี่ยังบ่พอจ้อยเดะบัดนี้ ยังได้เอาเงินอย่างอื่นมา ใส่อีก บัดไปขาย หักต้นหัก หยังออกไปหมดแล้วก็ พอได้ใช้ แนวโตบ่มีเครื่องมือมีแต่จ้างกับจ้าง การเผานี่มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือประหยัดต้นทุน ไร่หนึ่งปกติถ้าเราตัด อ้อยเงินสดลงทุนบ่ต่ำกว่า10,000 บาทต่อไร่ เงินสด แต่ว่าถ้าเผา สูงสุดก็ ไร่หนึ่ง 4,000 พอยังว่าแพงอยู่ยังหลายอยู่หมายถึงค่าตัดค่าจ้างค่าหยังต่างๆเนี่ยขอเปรียบเทียบเป็นหยังชาวบ้านจั่งเผา
ถ้าเราเฮ็ดช้าไปมันก็สิ เขาสิปิดหีบก่อนเขาสิบ่รับซื้อให้เราเราก็ต้องตกค้างเราก็ต้องจำเป็นต้องได้เผาเฮ็ดให้มันทันเวลามันสิได้จ้างคนก็ได้หลายได้ไว ก็ทันเวลาเราปีใดเราเช่าไร่หลายหลายเราก็ต้องจำเป็นได้เผาค่ะ เผามันก็เฮ็ดง่ายเฮ็ดสะดวกได้เร็วกว่ากัน ตัดเป็นกองเป็นกองแล้วก็รถคีบก็คีบขึ้นเลยเราบ่ต้องมาเสียเวลามัด
ถ้าตัดออกเรียบร้อยแล้ว เราก็จั่งสิเผาใบมันออก ถ้าเราบ่เผา เพิ่นใส่ปุ๋ยก็สิใส่ยาก ก็เลยต้องเผาใบมันออก พอเราเผาแล้วมันก็เกิดเลย ก็สิจ้างรถเพิ่นมาใส่ปุ๋ยให้พร้อม
หมายถึงว่าแม่สิ ตัดเรียบร้อยเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยจั่งเผา
จ้า จ้า
ผมก็ดีใจนำที่ทางรัฐบาลเพิ่นสิช่วยเพิ่มค่าตันละอิหยังทำนองนี้ล่ะครับก็ได้ยินข่าวเท่าใดล่ะตันละ120อันนี้ตันละ120เพราะว่ายังน้อยอยู่ควรสิขยับจากนี้แหน่จักหน่อย
บ่มีนะหรือมันจะเป็นอยู่ทางอื่นมั้ง ทางเราบ่ได้ยินดอก
บ่ได้ยินจ้า
มันก็มีความจำเป็นบางเทื่อเราก็ต้องการความรวดเร็วเพื่อที่ทัน ย้านเพิ่นปิดหีบก่อนเราก็ต้องใช้เวลาให้มันเร็วตัดให้มันเร็วทันเวลา ถึงราคาได้น้อยแหน่เราก็ต้องได้เฮ็ดคือเก่ามีความจำเป็นเพราะว่าเพิ่นมีเวลาจำกัดในการรับซื้ออ้อยเราก็บ่อยากให้มันตกค้างเราก็ต้อง ได้เผามันจั่งได้เร็วมันจั่งสิบ่เป็นอ้อยตกค้างถ้าตกค้างเราก็ขาดทุนไปอีก เราก็จำเป็นคือกัน
ที่เผา อันนี้ผมก็เห็นใจคือกันว่าสาเหตุเป็นหยังจั่งเผา ต้องคน อยู่ในพื้นที่คนเฮ็ด จั่งเกษตรกรตัวจริงแบบสิรู้เลยครับถ้าบ่เผาคือไปบ่รอด เกี่ยวกับต้นทุน เผา เพื่อความอยู่รอด